วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูความเจริญเติบโตของ ต้นนี่นะครับ ต้นพริกไทยนะครับ ที่ เกิดจากการ แยกไหลออกมานะครับ ผมตัดไหลออกมา แล้วก็มาปลูกนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เริ่ม นี่นะครับ เริ่มติดละใบนี่เริ่มออกแล้วครับ มันมีต้นต้นแม่อยู่ตรงนี้นะครับ มาก่อนหนึ่งหนึ่งต้น แล้วผมเอาก็เอามาวางเพิ่มอีกต้นหนึ่งครับ มาจากไหลครับต้นนี้ อ่ะเราไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เหมือนกันครับ มาจากไหลครับ อยู่ตรงต้นนี่ครับ ตรงต้นลิ้นจี่ ต้นนี้ก็เริ่มแทง แทงยอด นี่นะครับ ตรงไหน มองไม่เห็น อ่ะตรงนี้ยอดมัน ส่วนอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้โตเร็วกว่าเพื่อน โอ้ใครตัดไม้ นี่นะครับ ต้นต้นนี้นะครับจากไหลเหมือนกัน นี่นะครับต้นนี้กำลังเริ่มเลื้อยแล้วครับ เลื้อยขึ้นมานี่แล้วครับ นี่นะครับ มันมีต้นอื่นบังนี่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 ครับ พริกไทยจากไหลครับ การปลูกพริกไทยจากไหลนี่เป็นวิธีการง่ายที่สุดแล้วครับ แค่รอต้นเมนหลักนี่มันโต สักช่วงหนึ่งมันออกรากนะครับเราก็ตัดตรงที่มีรากนั้นไปนี่ครับชำ หรือปลูกเลยก็ได้ครับ มันก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมา ส่วนต้นที่มัน นี่อยู่เดิมนะครับก็ดูนี่นะครับ เนี่ยมันออกผลผลิตแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ พริกไทยนะครับพริกไทยสด คู่กับนี่นะครับ อะไรนะ ต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรดีเดี๋ยวผมขอนึกชื่อก่อน สมองผมเป็นอะไรไม่รู้นึกชื่อช้า อ๋อกระชายครับกระชาย พริกไทยสดคู่กับกระชายอร่อยครับ ผัด ป่าผัดกะเพราป่าอะไรพวกเนี้ยอร่อยครับ ผมใช้วิธีเอา ไหลพริกไทยไปเลื้อยกับต้นไม้ที่มีอยู่แล้วครับ บางต้นผมก็ให้มันเลื้อยขึ้นไปสูงเกินนะครับ สูงเกิน ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะผมจะไปเก็บข้างบนได้ยังไงเดี๋ยวเผลอๆบางทีอาจจะตัดข้างบน ลงมาเป็นต้นใหม่ นะครับ รอเวลามันก่อน อ่ะตัวนี้เรามาดูอีกต้น ตัวนี้ก็จากไหลเหมือนกันนะครับ พริกไทยจากไหลครับ นี่ จะตรงนี้เป็นต้น อะโวคาโดครับ แต่ อะโวคาโดต้นนี้มันอยู่ในร่มไปหน่อยมันไม่ค่อยโตเนาะ แต่ใช้เป็นค้างให้ ต้นพริกไทยเลื้อยขึ้นไปได้ครับ มันมีต้นนี้อีกต้น นี่ ตรงแถวนี้น้ำท่วมอยู่นะครับ น้ำผ่านอยู่ แต่ไม่ท่วมนาน ต้นพริกไทยก็ไม่ตายครับ แต่ถ้าท่วมนานๆนี่พริกไทยตายนะครับ ใครจะปลูกพริกไทยนี่ต้องดูสถานที่ด้วยนะครับว่ามันเป็น ที่ที่น้ำขังหรือเปล่า ห้ามเป็นที่น้ำขังนะครับ ท่วมท่วมได้แต่ห้ามขังครับ ไม่งั้นต้นพริกไทยจะตายครับผม วิธีการอยู่กับธรรมชาติครับอาหารสร้างเอง จากมือล้วนๆครับแล้วก็ใช้เวลานาน แต่มั่นคงครับวิธีการที่ผมทำนี่นะ เรามาดูพริกไทยปิดท้ายหน่อยครับ นี่พริกไทยพริกไทยต้นนี้ ห้าปีแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าสี่มาดูอีกที ผมบันทึกไว้ห้าปีครับ ต้นนี้ห้าปี มันออกลูกสูงไปหน่อยครับ เอามากินลำบากเดี๋ยว รอหารากของมันได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะตอนลงมาครับ เอามาปลูกเป็นต้นใหม่ซะเลย หรือว่ายังไงเดี๋ยวลองคิดวิธีดูก่อนครับ ต้นนี้แข็งแรงมากเลย มันเลื้อยขึ้นไปข้างบนนู่นครับ เลื้อยไปกับยางนา เนี่ยแหละครับ พริกไทย ปลูกง่ายๆแต่กินยาวๆครับ ครับผม โอเคนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ